และนี่คือเครื่องเล่นเกมขนาดพกพา R สามสิบหก S เล่นได้มากถึง หมื่นห้าพัน เกม ย้อนวัยย้อนอดีตในช่วงที่เราเป็นเด็กได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation เกม อาร์ พี จี เกม พี ซี Super Famicom Nintendo Game Boy Game Boy Color Sony พี เอส พี Doom และอื่นๆอีกมากมาย เล่นกันจุกๆ พกพาไปเล่นแก้เบื่อนอกสถานที่ได้ดี
เกมที่ได้รับความนิยมมากันครบ อย่างเช่นเกม จี ที เอ Dragon Ball สมัยนั้นอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก อาศัยจำ แล้วก็กดข้ามมาช่วงต่อสู้เลย แน่นอนที่ขาดไม่ได้ต้องมี Street Fighter เกมยอดฮิตที่ทุกคนต้องเคยเล่น ชุนหลีนี่พี่จองเลย Contra ที่ตอนอัดไม่รู้ว่ากดสุดได้ พอลองกดดูได้ สามสิบ ตัว บนบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start จัดไป Mario ต้องมาแน่นอน เกมนี้ไม่มีไม่ได้ โด่งดังสุดๆ คิดอะไรไม่ออกบอก Mario ไว้ก่อน Metal Slug ตะลุยด่านช่วยเหลือตัวประกันกับยอดทหารสุดเก่ง เกมนี้ Sound Effect ทำดีมากหลงรักมาจนถึงทุกวันนี้ เกมเยอะแบบนี้จะหาเจอได้ยังไง ไม่ยากครับเขามีระบบ search หาจากชื่อเกม สามารถหาเกมเจอง่ายๆ แบบนี้ได้เลย ปุ่มเปิดปิดและปุ่ม reset อยู่ทางด้านข้าง ย้ายมาอีกฝั่งจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงเกมครับ ด้านล่างเรียงจากซ้ายไปขวา ช่องชาร์จแบต Type C ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า และช่องต่อ โอ ที จี เป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด สามจุดห้า นิ้ว คมชัดสีสวยอย่างที่เห็น ความจุแบตเตอรี่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่อง หกถึงแปด ชั่วโมง ปุ่มกดให้มาครบ มีทั้งปุ่มลูกศรและปุ่มอนาล็อกซ้ายขวา
อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ สอง แอล สอง มาครบอยู่ด้านหลังเลย นอกจากนี้ยังสามารถต่อ โอ ที จี เพิ่ม ใช้จอยเล่นแทนก็ได้ครับ ใครที่มือใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้จอยข้างนอกก็ไม่มีปัญหาครับ ต่อได้เลย ราคาประมาณนี้ผมว่าคุ้มมากๆครับกับ หมื่นห้าพัน เกม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เลยครับ